สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะจงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone ของตานะคะ การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเองนะคะ ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อน้องตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่านมค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks และการ support น้องตาทุกช่องทางด้วยนะคะแล้วน้องตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวงพร้อมใส่ชื่อให้ทุกท่านด้วยนะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ น้องตามาอัดคลิป random นะคะ ในวันฝนพรำแบบนี้นะ วันนี้น้องตาไม่มีหัวข้อนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่ทาโร่จะออกมาแนะนำหรือว่าจะให้พรเพื่อนๆว่าอะไรบ้างนะคะ วันนี้น้องตาจะใช้สำรับน้องแมวเหมียวนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มเมาส์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยนะคะ อ่า ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ปรารถนาสิ่งใดนะคะ อยากจะให้ไพ่ออกอะไร ก็บอกไพ่มาได้เลยนะคะทุกคน เอาละค่ะ น้องตาขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปก่อนนะคะ น้องตาขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆก่อนนะคะ วันนี้น้องตามาพร้อมกับสายฝนนะคะ จัดติดค่ะ น้องเหมียวนั่งบนบัลลังก์นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดราศีตุลนะคะ เป็นคนที่คิดว่าณตอนนี้ชีวิตของคุณได้รับความยุติธรรมแล้วนั่นเอง หรืออีกในหนึ่งกำลังรอคอยในเรื่องของสำหรับบางคนอาจจะมีเอกสารทางด้านกฎหมาย หรือว่าการเซ็นสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณอาจจะรอผลอยู่นั่นเองนะคะ ราชาถือไม้เท้าค่ะ คุณอาจจะเป็นคนเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่นะคะทำงานเก่งมากแล้วก็ใช้เหตุผลนะคะในการดำเนินชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะคะ ตากำลังมองว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นกับสิ่งที่ตัวเองคิด มีหนทางมีแนวทางในการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ แล้วก็ณตอนนี้เหมือนคุณกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นเองนะคะ The Magician ค่ะ แล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนคุณก็จะรู้ว่าคุณจะมีวิธีรับมือกับ ถ้าเป็นในเรื่องของอุปสรรคปัญหานะ เพื่อนๆก็จะรู้แล้วว่าถ้ามีปัญหากับคนแบบนี้ ฉันจะคุยแบบไหน ฉันจะแก้ปัญหาไปได้อย่างไรในแต่ละวันนะคะ ตาว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณมีการปรับใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดบางอย่างนะคะอ่าแต่สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้ว่ากฎแรงดึงดูดคืออะไร แต่คุณอาจจะปรับใช้โดยที่คุณไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะอ่ะน้องตาขอยกตัวอย่างนะคะสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าฉันจะทำงานอะไรก็ได้ เพราะว่าฉันเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่จะผ่านพ้นทุกอุปสรรคนะคะ ก็คือไม่กลัวการดำเนินชีวิต การขาดแคลน ความคิดลบหรืออุปสรรคปัญหาที่จะมาหาเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ขออีกสองใบนะคะ The Devil ค่ะ The Devil นะคะ เดี๋ยวน้องตาขอขยายใบหนึ่งนะ ตากำลังมองว่านะคะ สำหรับบางคนที่ณตอนนี้รู้สึกว่า ฉันอยากจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างจังเลย แต่ว่าอาจจะมีความ ขี้เกียจอยู่นะคะสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ เช่น ฉันปรารถนาจะทำสิ่งนี้มากๆ เพราะว่าฉันอยากได้รายได้เพิ่มนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเริ่มได้เมื่อไหร่ หรือว่ายังรู้สึกสบายๆกับการใช้ชีวิตอยู่ ยังรู้สึกว่าขี้เกียจวันนี้สบายวันนี้อะไรประมาณนี้นะคะ หมายความว่า จะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดว่าฉันจะลำบากวันนี้เพื่อที่จะสบายวันหน้า สำหรับบางคนที่ยังรู้สึกว่ายังมีการที่ยังไม่มั่นใจหรือว่าตัดสินใจลงมือทำในเรื่องของการงานนะคะ นะ แต่ก็อยากจะแนะนำว่าคุณจะต้องตัดสินใจลงมือทำแล้วก็สำหรับบางคนที่รอคอยในเรื่องบางเรื่องนะคะ อาจจะเป็นการประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน อาจจะเป็นการที่เพื่อนปรารถนาที่จะไปต่างประเทศ มีการไปสมัครงาน ปรารถนาที่จะโยกย้ายงาน เพื่อนๆก็จะต้องล่อนเรซูเม่นะคะ หรือว่า เรามีความสามารถอยู่แล้วค่ะ แต่ เราอย่าให้การจำกัดความของเราอยู่แค่ว่าฉันทำสิ่งนี้ดีแล้วแหละชีวิตฉันก็ทำได้เท่านี้แหละประมาณนี้นะคะ คุณจะต้องคิดว่าคุณมีความสามารถ คุณเป็นคนที่ผ่านทุกอุปสรรคปัญหามาได้แบบ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าคุณคิดว่ามันก็คือเรื่องที่ฉันจะต้องเจอ มันก็คือเรื่องที่ฉันจะต้องผ่านไปให้ได้เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ ตาแนะนำให้คุณลงมือทำ ให้เอาตัวขี้เกียจนะคะ ออกไปจากตัวเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับบางคนเท่านั้นนะ หรืออีกในหนึ่งตากำลังมองว่าอาจจะมีคนที่ เขาอาจจะมาขัดขวางคุณเพื่อที่จะไม่ให้คุณลงมือทำเป็นต้นนะคะ เช่นครอบครัวของคุณ เพื่อนของคุณหรือคนรักของคุณอาจจะบอกว่า ยังไม่ต้องทำหรอก ชีวิตก็ยังโอเคอยู่นี่นา มาพูดแบบนี้เพื่อให้คุณรู้สึกว่าขัดขวางคุณก็สบายอยู่แล้วนะ อันนี้ตาจะมองว่าเป็นสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณดึงดูดคนที่ มาเพิ่ม ความรู้สึกของคุณนั่นเองว่า เออ ฉันตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมที่ฉันจะไม่ลงมือทำนะคะ เหมือนกับคุณหาคนที่มาเพิ่มความมั่นใจว่าคุณจำเป็นจะต้องลงมือทำนั่นเอง แต่ตาจะบอกว่า ถ้าคุณลงมือทำวันนี้ คุณจะเริ่มเติบโต คุณจะมีศักยภาพในบางเรื่องมากขึ้นกว่านี้ คุณจะมีความคิดที่รอบรู้กว่านี้ รอบด้านกว่านี้นะคะ สำหรับ ในเรื่องของอาชีพที่สอง หรือสำหรับบางคนที่รู้สึกว่า งานตรงเนี้ยบางทีก็มีโหมดที่ว่า อยากจะลาออกเหลือเกินนะคะ แต่พอผ่านไปหนึ่งวันอารมณ์เริ่มเย็นลงก็ ก็อยู่ไปก่อน อืม แล้วก็อีกสองวันก็อ่ะทะเลาะกับหัวหน้าอย่างนี้นะคะ ก็อยากลาออกอีกอ่ะตาจะบอกเสมอเลยนะคะว่า ถ้าคุณคิดว่านะคะ เส้นทางที่คุณทำอยู่ก็คืองานประจำเนี้ย มันไม่ได้ทำให้คุณเติบโตไป มากกว่านี้ มันไม่ได้เพิ่มรายได้ให้คุณเท่ากับจำนวนงานที่คุณทำนะคะ ตาแนะนำนะคะ ให้ลองเลือกทางอื่นนะคะ อาจจะเป็นงานเสริมเป็นสิ่งที่คุณรักคุณชอบที่คุณจะทำนะคะ ก็คือ ลองทำดูนะคะ ให้เริ่มลงมือทำแล้วคุณก็จะมีงานเสริมขึ้นมา จะมีรายได้ มากขึ้น แล้วตากำลังมองว่า งานเสริมที่ณตอนนี้อาจจะเป็นงานเสริมแต่ในอนาคตน่ะ มันอาจจะเป็นงานหลักของคุณก็ได้ เพราะว่าคุณได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ ได้เดินไปในเส้นทางที่คุณรักคุณชอบ ตาก็สนับสนุนเต็มที่เลยนะคะ สนับสนุนให้เพื่อนๆลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองรักนะ หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวหรือว่าคนรักของคุณอาจจะไม่สนับสนุนนะ เพราะว่าเขาอาจจะมองว่างานประจำแหละมันดีที่สุดแล้ว มันอยู่ที่มุมมองของคุณว่าคุณจะเชื่อแบบไหนเท่านั้นเอง เพราะเราสามารถเป็นได้มากกว่าที่เราทำงานประจำนั่นเองนะ หรือสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าอยากจะลงทุนธุรกิจเหลือเกินนะคะ แต่ณตอนนี้นะคะ อะไรๆก็ไม่เป็นใจเลย คุณก็อาจจะมีการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะ อาจจะเป็นการรอไปเริ่มต้นในการลงทุน อาจจะรอเงินอยู่ หรือว่ารอคนที่จะมาคอยช่วยเหลือคุณนะคะ คุณก็อาจจะมีการใช้กฎแรงดึงดูดนั่นเองนะ นะคะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวสำหรับบางคนที่ยังไม่เรียนรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนั่นเองนะคะ ก็คือคุณดึงดูดมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาให้ไพ่บอกกันดีกว่านะคะว่า นะ สิ่งที่น้องตาจะไปตั้งหัวข้อในวันนี้ได้คือเรื่องอะไรคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆคะ ว้าว The Empress ค่ะ สำหรับบางคนที่มีคู่ชีวิตแล้ว แล้วคุณ มีแผนในเรื่องของการวางแผน ชีวิตในการมีบุตรนะคะ คุณก็นะคะ จะได้เริ่มต้นในการตรวจเช็คร่างกายนะคะ เพื่อเช็คความพร้อมของร่างกายของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าสำหรับคนที่ปรารถนาจะมีลูกนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถมีลูกได้มีบุตรได้นั่นเองนะคะ อีกในหนึ่งสำหรับคนที่มีลูกแล้วนะคะ คุณก็จะทำทุกอย่างหลังจากที่มาดูคลิปนี้นะ คุณก็จะทุ่มเทเพื่อครอบครัวของคุณ คุณก็จะมีการลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ เพราะว่ามาดูคลิปของน้องตาแล้วก็รู้สึกว่า ฉันจะต้องไปลงมือทำทันทีณตอนนี้เลย ตาจะบอกเสมอเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ รู้สึกว่าคุณมี passion มีการอยากจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างทันทีนะ ตาจะบอกว่าถ้าคุณทำได้นะ เช่น คุณอยากจะเปิดช่อง YouTube คุณก็จะต้องไปสมัครและเปิด Account นั่นเองนะคะ ให้คุณได้เริ่มลงมือทำสักอย่างสองอย่างนะคะ นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเวลาผ่านไปแล้วคุณไม่ได้เริ่มลงมือทำสักทีนะคะ เรื่องพวกนั้นมันก็จะไฟในตัวคุณก็จะเริ่มจะดับลงมอดลงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เพื่อนๆสามารถลงมือทำได้ ให้ลงมือทำทันทีนะคะ แล้วคุณก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของ ความคิดมากขึ้น ในเรื่องของอุดมการณ์นะคะ ในการใช้ชีวิตนะ สำหรับบางคนนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าฉันสามารถดึงดูดงานที่ดีได้ ฉันสามารถดึงดูดครอบครัวที่ดีได้นะคะ คุณก็จะมีการใช้กฎแรงดึงดูดนั่นเองนะคะ สำหรับบางคนที่ณตอนนี้นะคะ อยากจะลงทุนธุรกิจอย่างที่ตาบอกนะ คนที่จะมาอุปถัมภ์คุณ หรือว่าคนที่จะมาช่วยเหลือคุณก็อาจจะเป็นคนที่นะคะ มีอายุมากกว่าคุณ เป็นคนที่เป็นแม่คนนะคะ เป็นคนที่เป็นหัวหน้าคนมีอำนาจบารมีนั่นเองนะคะ นะ หรือสำหรับอีกในหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ ปรารถนาในเรื่องของงานใหม่นะ คนที่จะมาสัมภาษณ์คุณก็อาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้นะคะว่าการสัมภาษณ์งานตาจะบอกว่าคุณจะต้อง หนึ่งคือมีบุคลิกที่ดีถูกไหมคะ เวลาที่พูดจะต้องฉะฉานชัดเจน มีการมองหน้าคู่สนทนาตลอดเวลา แล้วก็เวลาที่เขาพูดอะไรมาคุณก็จะต้องพยักหน้านะคะ นะ เป็นการ สื่อสารทางสายตา แล้วก็มีการตอบรับเขานะคะ คนที่เขาสัมภาษณ์คุณเขาจะรู้สึกว่า อืม คนนี้ค่อนข้างที่จะมี การสื่อสารกัน มีการแบบคอนเน็กกันค่อนข้างดีนะคะ คุณก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เขาจะพิจารณาให้เริ่มงานนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อไปค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ ไพ่ Temperance ค่ะ นะ สำหรับคนที่รู้สึกว่าชีวิตตอนนี้นะคะ นะ มีการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะ อาจจะเป็นคนที่ สามารถมาช่วยเหลือคุณได้ หรือสำหรับบางคนที่มีการรักษาสมดุลทางด้านจิตใจทางด้านอารมณ์นะคะ นะ คุณก็จะต้อง รักษาสภาวะแห่งการคิดบวกอยู่เสมอนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้นนะ มากขึ้นกว่าตอนนี้อีกนะคะ แล้วก็จะไม่มี The Devil นะคะ ที่มาวุ่นวายกับคุณนะ คุณจะรู้เท่าทันพลังงานด้านลบนั่นเองนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ ใบนี้ ตากำลังจะมองว่าสำหรับคนที่ปรารถนาที่จะได้คู่รักนะ นะคะ เขาก็จะเป็นคนที่อายุ เท่าคุณหรือว่าเด็กกว่านะคะ จะเป็นคนที่จะมามอบความรักให้คุณนะคะ จะเป็นคนที่ ใจดีอ่อนโยนแล้วก็ขี้เล่นนะคะ เป็นคนตลกนั่นเองนะคะ หรือสำหรับบางคนที่รอโอกาสบางสิ่งบางอย่าง หรือการทำงาน การเริ่มต้นธุรกิจ คุณก็จะได้รับ สิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ เพราะว่าอัศวินถือถ้วยตากำลังมองว่าเขากำลังขี่ม้าถือถ้วยมามอบให้กับคุณนั่นเองนะคะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ตากำลังมองว่าณตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะอยู่กับตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นนะคะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่คุณรักแล้วนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกดีกับมันมากๆเลยนะ อืม ณตอนนี้ไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ แต่จะเน้นไปในเรื่องของการทำงานนะ สำหรับบางคนที่จะต้องการได้งานใหม่นั่นเองนะคะ หรือโอกาสใหม่ๆนะคะ สำหรับคนที่นะคะ ปรารถนาจะได้คู่รักคนรักนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอคนต่างชาตินะคะ ณ ตอนนี้นะ เขาอาจจะมาแอบส่อง ไลฟ์สไตล์ของคุณนะคะ ในสื่อโซเชียลมีเดียบางช่องทางนะคะ หรือสำหรับบางคนที่มีการคุยคุยกันอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติอย่างนี้เป็นต้นนะคะ น้องตาก็จะแนะนำให้คุณตรวจสอบให้ดีนะคะ ว่าเขาเป็นอย่างไรนิสัยใจคอพื้นเพทางบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือสำหรับบางคนที่ปรารถนาที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด นะคะ เดินทางไปต่างประเทศนะคะ คุณก็จะได้ เดินทางเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ หรือสำหรับบางคนที่รู้สึกว่า นะคะ ณ ตอนนี้ชีวิตฉันจะต้องสู้รบกับบางคน ยกตัวอย่างในที่ทำงานหรือว่าครอบครัวนะคะ ที่เขามีพลังงานที่ค่อนข้างจะเป็นพลังงานด้านลบ สำหรับที่ทำงานก็อาจจะเป็นการที่มีการประชุมกันบ่อยเหลือเกิน แล้วคุณรู้สึกว่าฉันจะต้องมานั่งอยู่กับอะไรแบบนี้อีกนานเท่าไหร่นะคะ หรือสำหรับบางคนที่รู้สึกว่า คนในครอบครัวนะคะ พูดจาคุณไม่ดีเลย มีการโยนหินมาหาคุณอย่างนี้เป็นต้นนะ ตาจะแนะนำให้คุณนิ่งนะคะ แล้วก็มีความสุขอยู่กับตัวเองมากๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าคุณนิ่งได้มากพอทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องลบๆจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้นั่นเองนะคะ น้องตาขอเปิดทีเดียวเลยละกันนะคะ เดี๋ยวอ่านทีเดียวนะ ราชินีถือเหรียญค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีความใจเย็นมากขึ้น มีเป็นคนที่อยู่กับตัวเองมากขึ้น และ เป็นคนที่นะคะ อุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินมากขึ้นนะคะ สิบไม้เท้า นะคะ สำหรับคนที่ ปรารถนาที่จะขยายธุรกิจนะคะ คุณก็อาจจะเหนื่อยในช่วงเริ่มต้นนะคะ แต่ใดๆแล้วธุรกิจของคุณก็จะเติบโตนั่นเองนะคะ ไพ่สิบถ้วยนะคะ เดี๋ยวน้องตาเปิดก่อนดีกว่า และอ่านทีเดียวนะคะ ว้าว หกไม้เท้าค่ะ ทั้งสิบไม้เท้าสิบถ้วยเลยนะคะ สองถ้วยนะคะ เอาละค่ะ จากที่น้องตามองนะคะ คุณจะมีโอกาสนะคะ ในการเริ่มต้นใหม่บางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ การงานนะคะ คุณจะมีการสำหรับคนที่มีธุรกิจอยู่แล้ว ก็จะมีการขยับขยายธุรกิจของคุณ จะมีงานเข้ามาให้คุณ ทำมากขึ้น สำหรับบางคนที่นะคะ ขายของออนไลน์ คุณก็จะมีลูกค้า สั่งของคุณมากขึ้น เพราะว่าคุณ มีการใช้กฎแรงดึงดูด เป็นคนที่อารมณ์ดี คุณเป็นคนที่ร่าเริง มีพลังงานบวกอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วคุณก็จะทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุข นอกจากตัวคุณเองมีความสุขแล้วนั่นเองนะคะ แล้วตากำลังมองว่าคุณจะได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวคุณเยอะขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ปรารถนาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณก็จะได้พบเจอนะคะ คู่รักคนรักนะคะ เป็นคู่ที่เขาจะมามอบความรู้สึกดีๆให้แก่คุณ นะคะ มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ มีการเริ่มคบกันนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยมาเนิ่นนาน คุณจะได้รับชัยชนะนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางกฎหมาย ในเรื่องของการทำงาน การลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ นะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ยังไม่เริ่มลงมือทำ ตาแนะนำให้คุณเริ่มลงมือทำทันทีนะคะ ถ้าคุณทำได้นะ นะคะ หรือว่าสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าต้องการโยกย้ายบริษัท ต้องการโยกย้ายไปทำงานต่างประเทศไปเรียนต่างประเทศ ตาแนะนำให้คุณรู้สึกรัก รู้สึกชอบกับสิ่งที่คุณทำจริงๆนะคะ ไม่ว่า ทางใดทางหนึ่ง ณ ตอนแรกมันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะหนัก มันอาจจะท้อนะคะ แต่เวลาผ่านไปนะคะ คุณจะเป็นสิบถ้วย เป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่สามารถผ่านชีวิตที่ตอนนี้อาจจะไม่ได้ดีนักนะคะ มีความสุขกับชีวิตมากขึ้น มีชัยชนะในเรื่องต่างๆเข้ามา ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป จะมีความอัศจรรย์บางสิ่งบางอย่างเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ สำหรับบางคนที่ยังรู้สึกว่า มีพลังงานลบๆวนเวียนอยู่รอบตัวคุณ หรือแม้กระทั่งคุณยังมีความคิดลบ มีความเบื่อเบื่อในชีวิตที่คุณรู้สึกว่า ฉันจะอยู่ไปทำไมนะ นะคะ คุณจะมีจุดมุ่งหมาย คุณจะมีเป้าหมายในการใช้ชีวิต จะมี passion ในการลงมือทำ เมื่อคุณค้นพบค้นเจอแนวทางลู่ทางของคุณนะคะ ตาจะบอกว่า คุณจะมีความสุขมากขึ้นกับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วเป็นความสุขที่จะทำรายได้ให้กับคุณในระยะยาวด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วให้ไพ่ทาโร่แนะนำกับคุณอีกสักสามใบนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณคะ เด็กถือดาบนะคะ และ หนึ่งถ้วยค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ The High Priestess ค่ะ ตากำลังจะมองว่าไพ่แนะนำว่า คุณจะต้องเริ่มต้น ลงมือทำอย่างที่ตาบอกนะคะ เพราะว่าไพ่เด็กหมายความว่า คุณจะได้เริ่มต้นลงมือทำนั่นเองนะคะ คุณจะต้องตัดสินใจสำหรับบางคนที่ที่ยังไม่ค้นพบค้นเจอเส้นทางของคุณ คุณจะต้องมีการตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าคุณจะใช้ชีวิตไปแบบไหน จะใช้ชีวิตไปตามกระแสของผู้คนที่ผู้คนบอกว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีแล้วคุณก็จะตามเขาไป หรือใช้ชีวิตในสิ่งที่เราชอบเรารัก เช่นเราอยากแต่งตัวแบบไหน เราก็แต่งตัวแบบนั้นไปเลย โดยที่เราไม่ต้องแคร์ว่า คนอื่นจะมองว่าเราแต่งตัวแปลกๆแบบนี้เป็นต้นนะคะ เราจะต้องเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด เพราะคุณคือคนเดียวที่อยู่บนโลกใบนี้ มีคุณแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วพอคุณตัดสินใจได้แล้วว่าคุณจะลงมือทำหรือคุณจะเป็นใคร หรือคุณจะมีตัวตนแบบไหนในอนาคตของคุณนะคะ คุณก็จะได้รับโอกาสเพิ่มขึ้น คุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าทำไมฉันถึง ไม่ทำสิ่งนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้อง มองกลับไปหาอดีตของคุณที่มันอาจจะเป็นสิ่งที่แย่ๆนะคะ ให้คุณมองไปข้างหน้าเท่านั้นนะคะ แล้วโอกาสมากมาย สิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จมากมายจะเข้ามาหาคุณนะคะ ใบถัดไป The High Priestess อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ณ ตอนนี้นะคะ สำหรับบางคนที่อาจจะอยู่ในรู้สึกว่าเครียดเหลือเกิน อยู่ในโซนสีดำนะคะ คุณก็จะได้เดินออกมาจากโซนสีดำ พบเจอกับแสงสว่างของคุณมากขึ้น หรือณตอนนี้ตากำลังมองว่าคุณมีสิ่งที่คุณอยากจะทำแล้วนะ แต่คุณยังไม่เริ่มลงมือทำนะคะ ก็คือความลับของคุณนั่นเอง คุณอาจจะไม่ได้บอกคนอื่นไปนะคะ นะ ตาแนะนำว่าให้คุณสร้างตัวตนนะคะ ได้เลยนะคะ เพราะไม่ต้องคิดถึงปลายทางว่าจะมีคนซื้อของคุณไหม จะมีคนมาดูช่องของคุณไหมนะคะ จะมีคนที่มา support คุณแน่นอนค่ะ น้องตาบอกได้เลยนะคะ แล้วก็ อีกในหนึ่งตากำลังมองว่า สิ่งที่คุณจะทำในวันข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นความฝันของคุณเมื่อนานมาแล้วก็เป็นไปได้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ กับสิ่งที่คุณได้เริ่มลงมือทำนะ สำหรับบางคนที่รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะเป็น introvert นะคะ ก็คือชอบอยู่กับตัวเองไม่ชอบไปไหนนะ ก็สามารถหารายได้ได้มากมายเช่นเดียวกันนะคะ คุณอาจจะชอบทำงานที่บ้านเป็นต้น หรือ อาจจะชอบพูดแต่ว่าพูดโดยที่ไม่ได้พูดต่อหน้าผู้คน คืออาจจะชอบ อัดคลิปเสียงตัวเองนะคะ อาจจะเป็นการต่อเลโก้เป็นต้นนะคะ ลงไปในช่อง YouTube ก็ได้นะคะ ก็จะมีคนพร้อมที่จะเสพผลงานของคุณนั่นเองนะคะ ไพ่ก็แนะนำประมาณนี้ก็คือให้คุณลงมือทำนั่นเองนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เอาละค่ะ ไพ่พันตาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆอีกคะ เรามาดูกันนะคะ น้องตาก็จะเริ่มรู้สึกเย็นๆนะคะ เพราะว่าฝนตกนั่นเองนะคะ ไพ่โอเคนะคะ คุณจะต้องรู้สึกว่าณตอนนี้ชีวิตของคุณมีความสุข นะคะ ในการใช้ชีวิตนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน คุณจะต้องเติมเต็มชีวิตของคุณให้ได้นะคะ คุณจะต้องตรวจสอบตัวเองว่าคุณขาดสิ่งใดอยู่ คือ สิ่งที่คุณรู้สึกว่า มันคือความขาดแคลนที่คุณมีการส่งพลังงาน ส่งคลื่นความถี่แบบนี้ออกไปหาจักรวาลนะคะ คุณจะต้องตรวจสอบตัวตนของคุณนะคะ ในทุกๆเรื่องนะ เช่น การที่คุณยังรักเงินไม่มากพอ หรือเปล่า เช่น ดูแลกระเป๋าเงินของคุณดีไหม แยกเหรียญไหม นะคะ หรือการที่คุณยังรู้สึกว่ายังคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งซ้ำไปซ้ำมา และกลายเป็นว่าคุณดึงดูดแต่เรื่องนั้นๆทั้งวัน ตาจะยกตัวอย่างให้นะคะ สำหรับบางคนที่ นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นวันนะ คุณมีความรู้สึกว่าเครียดตั้งแต่ งานก็ยุ่ง คนนี้ก็พูดกับฉันไม่ดีนะคะ คุณก็จะดึงดูดสภาวะสิ่งเนี้ย ความเครียดสิ่งลบๆพวกเนี้ย จะทำให้คุณอารมณ์เสียทั้งวันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นแต่โดยภาพรวมตากำลังมองว่าคุณจะโอเคกับชีวิตใหม่ของคุณมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณมีการลงมือทำนั่นเอง อาจจะมีบางคนที่ทำบุญเพื่อที่คุณจะรู้สึกว่า ถ้าฉันทำบุญนะ ชีวิตของฉันจะ ดีกว่านี้มากๆเลยนะคะ อ่า ไม่ว่าคุณจะทำบุญแบบไหนนะ เป็นการบริจาคสิ่งของ เป็นการทำบุญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นการสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ชำระค่าน้ำค่าไฟสงฆ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือแม้กระทั่งคุณคิดดีทำดีก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะคะ คุณกดไลค์ให้คลิป ผู้คนที่มาสอนคุณหรือว่าคนที่มาอวยพรคุณก็ถือว่าเป็นการทำบุญนั่นเองนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ ใจดีมีศีลธรรมนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน พร้อมที่จะมอบสิ่งต่างๆมากมาย สิ่งที่ดีมากมายให้กับผู้คนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ นะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลยนะคะ เอาละค่ะ ตาจะให้ไพ่นางฟ้าบอกกับคุณอีกสองใบนะคะ จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาหาคุณ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่ณเวลานี้ที่คุณมีนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะ การงานที่ดี ลู่ทางอาชีพที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ หนึ่งปีต่อจากนี้ค่ะ ว้าว น้องตายินดีด้วยนะคะ ไพ่ Spirit Oracle อยากบอกกับเพื่อนว่าอะไรคะ อีกสองใบนะคะ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่า หากคุณจะต้องการหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ คุณจะต้องถามกับไกด์ของคุณจักรวาลของคุณนั่นเองนะคะ นะ คุณจะต้องขอจักรวาลว่า ถ้าคุณจะแก้ปัญหาสิ่งไหนก็แล้วแต่ ขอให้จักรวาลมอบหนทางการแก้ปัญหามาให้กับคุณนั่นเองนะคะ ก็คือการอธิษฐานนั่นเองนะ ค่ะ สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้ว่าอธิษฐานไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วค่ะคุณตา แต่มันไม่สำเร็จสักทีนะ คุณติดต่อน้องตามาได้เลยนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ ว้าว The Healing Heart นะคะ คุณจะได้รับความรักการยอมรับการเยียวยานะคะ หรือสำหรับบางคนที่ปรารถนาที่จะดึงดูดคนรัก คุณก็จะได้เขามาดูแลหัวใจมาเยียวยาหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ แต่ตากำลังมองว่านะคะ ในเร็วๆนี้หรือว่าหนึ่งปีต่อจากนี้คุณจะมีความรักตัวเองมากขึ้น เพราะว่าเมื่อคุณรักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองได้มากพอ สิ่งที่ดีต่างๆ พลังงานที่สูงๆต่างๆ จะวิ่งเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องไปไขว่คว้าอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากน้องตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ